มาแล้วค่ะทุกคนวันนี้นะคะเซลเมโปรดีนะคะ จะมาจัดโปรโมชั่นในรุ่นนะคะ 4 ประตูตัวเตี้ยเกรดรุ่นเริ่มต้นนะคะ ตัวนี้สำหรับเจ้า Hilux Revo D Cab Z Edition ตัวนี้นะคะ ตรงนี้น้องเมย์จัดโปรให้อยู่นะคะ ก็คือวันรับรถนะคะ ใช้เงินรับรถอยู่ที่ 20,000 บาทนะคะ 20,000 บาทตัวนี้นะคะ ถ้าคุณลูกค้า เลือกที่จะผ่อนนะคะ 8 ปี 96 งวดนะคะ ส่งอยู่ที่ 9,285 บาทนะคะ หรืออีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือผ่อนสบายๆเลย 8,646 บาทนะคะ ของแถมตัวนี้นะคะ เรามีให้คุณลูกค้าครบพร้อมใช้งานเลย ไม่ว่าจะเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งฟิล์มกรอบป้ายผ้ายางจดทะเบียนพรบค่าจัดสัญญาไฟแนนซ์กระบะไลเนอร์นะคะ เราก็มีแถมให้กับคุณลูกค้า ตัวนี้พิเศษสุดเลยนะคะ 20,000 นี้คุณลูกค้าได้แม็กด้วยนะคะ แม็กตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นแม็กเดิมนะคะ หรือคุณลูกค้าจะเลือกเปลี่ยนแม็กซิ่งก็ได้นะคะ แม็กซิ่งตัวนี้น้องเมย์มีลายให้กับคุณลูกค้าเลือก คุณลูกค้ามีลายในใจส่งมาให้น้องเมย์ได้เลยนะคะ ชอบลายไหนนะคะ เราแถมให้ฟรีนะคะ แล้วก็จัดทรงให้ด้วยนะคะ มีคาลิปเปอร์น็อตสีแต่งซิ่งให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้นะคะ ออกรถใช้เงิน 20,000 บาท ผ่อนสบายๆนะคะ วันรับรถนะคะ ของแถมจบพร้อมใช้งานเลยนะคะ อย่าลืมทักมาสอบถามตาม ID Line หรือเบอร์โทรน้องเมย์ได้เลยนะคะ